สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะ คำเตือนค่ะ วิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะคะ เหมาะกับคนอายุ 20 ขึ้นไปรับชมนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ มา ดาวแล้วนะคะ จะมาซ่อมจะมาอะไรก็ว่ากันไปทุกคน ปวดหัวมากเลย ให้6966ออก99ค่ะ ได้เท่านี้เองทุกคน ขออภัยหลายๆเด้อ ขออภัยมากๆเลยนะคะทุกคน มาเริ่มใหม่ อันนี้คือ นอยเมื่อกลางตอนเย็นนะ อันนี้ลาว เราจะได้ลุ้นลาวไปด้วยเลยนะ เดี๋ยวจะบอกว่าลาวออกอะไรนะทุกคน แก้วก็ลุ้นมากนะหนูบอกเลย <laughs> 1 2อะไรอะ 3 5 0 9ค่ะ นะฮะ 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 มา ถ้าจะไป มันก็จะมีจะวิน นี่ วิน 5 ตัว วิน 5 ตัว เอ้ย เอาวิน 4 ตัวเลยดีกว่า จ้ะ นี่นะคะ คือดาวนะคะ ดาวปกติกับดาววี ไม่รู้ว่าดาวปิดหรือเปล่า ไม่รู้แล้วหนูก็ทำตามสูตร ไม่ค่อยได้ดูอะไรอ่ะ ดาว VIP ไป 12 ค่ะ 23 นี่ ทุกคน จะเจาะอันนี้ให้แค่นี้นะ อุ้ย ทุกคนดูดิ นี่หนูให้ลุ้นเลยนี่เห็นไหม นี่นะ 0079 นี่ดูลาวดิ ว้าย my god นี่ <laughs> ให้ลุ้นลาวด้วยเลยเห็นไหมเนี่ย อันนี้คือสดๆเลยนะ อุ้ยทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ 079 ว่ะทุกคน 79เอาจะลุ้นทอยหรือลุ้นเอา 00 <laughs> ยอม ได้แล้วโอเค นี่ให้ลุ้นด้วยเลยนะเนี่ย นี่เห็นไหมศูนย์ไหลมาถึงลาวเลยนะเนี่ยอาจจะไหลถึงดาวก็ได้นะศูนย์นะทุกคนแต่เราของเราไม่มีศูนย์ไม่หว่า <laughs> เอา ไม่มีศูนย์อะไรนี่ศูนย์นี่ นี่เดี๋ยวนี้เอาได้แล้วหมายก่อนไม่ไปตามสูตรค่ะวันนี้ไปตามสูตรอย่าวอกแวกแก้ว <laughs> ออกเลยนะเดี๋ยวหนูเขียนก่อน 0180 180079นะคะโอเคได้แล้ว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  มา มา เจาะอันนี้ให้เลยนะทุกคนนะ นะ เจาะ1 2 3ให้เลยนะคะ25 28 25 28นะแล้วก็23 32 36 39แล้วทุกคนเราต้องเน้นอันนี้นะหนูบอกว่าอันนี้ให้เน้นนะเน้นอันนี้เน้นอันนี้ ตัวเน้นคือตัวนี้ค่ะ มันอาจจะเยอะไปสักนิดนึงแต่ว่ามันอยู่ในนี้แหละ ทุกคนจริงเนี่ย95ก็อยู่ในนี้09ก็อยู่ในนี้นะ ค่ะ06ให้หน่อยสิฮิว โอ๊ยทำไมหนูวันนี้หนูช้านะ หนูขอโทษนะทุกคน ก็มัวแต่ไปลุ้นลาวอยู่ <laughs> ใครตามลาวก็คือรวยนะคะ บอกได้เท่านี้นะคะทุกคน นี่ เอา3ตัวไหม3ตัวไหม3ตัวไหม1 2 3นะ1 2 3 0 9 5นี่แค่นี้แหละ จับให้แค่3 2หางพอ นะฮะ นะฮะ พรุ่งนี้เด่นนะทุกคน เด่นเนี่ยไม่ต้องสนใจก็ได้นะ ข้ามไปได้เลย นี่มันเป็นของวันพฤหัสอะถ้าใครตามแนวทางของเราจะรู้นะคะ ว่าวันพฤหัสเราให้เน้นอะไรนะ เดี๋ยวสิ นี่ แล้วอะไรบ้างเอ่ย2 1 2นี่นะคะ นี่นะคะ อ่ะ ดาว อันนี้คือไม่ปล่อยเข้าไป อันนี้ปล่อยเข้าไปนะคะ มันเป็นตัวเด่น เราชอบให้ตัวเด่นอยู่แล้วนะคะ เราชอบให้ตัวเด่นนะทุกคนนะ10 14 17ที่จริงอะมันต้องมีเน้น13ให้ด้วยนะ13อยู่ตรงนี้นะทุกคนนี่ นี่นะ13อยู่ตรงนี้นะ เนี่ยวินเอานะ แต่มันเยอะเกินไปแล้วไง1 2 3 4 5 โอเค อันเนี้ยเอาไว้ให้วิน3ตัวใช่ปะ แต่อันเนี้ยเจาะคืออันนี้นะทุกคนนะ ดาว ขอให้โชคดีนะ ผิดถูกอย่าว่ากันนะ ให้เพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ